สวัสดีครับผม อันนี้ก็แอดมินโอ๊ตนะครับ ธรรมบารมีนะครับ แล้วก็แอดมินโมนะ ทางธรรมบารมีเราเนี่ยได้รับเป็นเจ้าภาพนะครับผมกฐินสามัคคีสายที่เก้าจากหนึ่งร้อยแปดสายนะ ภายใต้ชื่อมหากฐินจักรพรรดิหนึ่งร้อยแปดสาย บุญคืนกลับร้อยเท่าพันทวีนะครับ เพื่อสมทบทุนในการสร้างฐานพระพุทธเมตตา ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกหก ณ วัดป่าพุทธชินวงศาราม ม่อนพญานาคราช ตำบลห้วยแก้ว อำเภอภูกามยาว จังหวัดพะเยานะครับ ทางเราจะบอกบุญตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรวบรวมให้กับทางมาดามจอยนะครับ ช่อง TikTok มาดามจอยสอนให้รวยนะ ทำบุญตามศรัทธาได้เลยนะครับเพื่อนๆ โดยทางแอดไลน์มาที่ แอท จักรพัฒน์หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ ตรงนี้บุญตรงนี้แอดมินนะครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับนะในการดูดวงมาตลอดนะหรือว่าไม่ว่าจะกี่วันกี่เดือนกี่ปีก็แล้วแต่นะครับก็อยากให้มีส่วนในผลบุญตรงนี้นะครับเผื่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนี่ยมันจะส่งผลให้การงานการเงินนะครับแล้วก็ชีวิตส่วนตัวของเพื่อนๆเนี่ยได้มีความสะดวกสบายแล้วก็มีความคล่องตัวขึ้นและที่สำคัญนะครับผลบุญตรงนี้มันจะนำผลให้เรามีชีวิตณปัจจุบันที่ดีแล้วก็เป็นผลบุญนำเราไปสู่สัมปรายภพในภายภาคหน้าด้วยนะครับนะแอดมินก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดในผลบุญนี้นะครับยังไงก็สนใจก็ร่วมบุญตรงนี้ได้นะครับ ขอบคุณครับผม
ชาวราศีกุมภ์ของท่านที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนกันยายน สองห้าหกหก นี้ ดูว่าดวงการงาน การเงินความรักโชคลาภและสุขภาพของชาวราศีกุมในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เหมือนเช่นเคย แอดมินขอให้ชาวราศีกุมนะครับ สำรวมจิตให้เป็นสมาธิสัก สามสิบ วินาทีเพื่อความแม่นยำของไพ่ที่จะเปิดออกมานะครับ เราก็มาเข้าสู่การเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกุมในเดือนกันยายนเลยนะครับ ก่อนเปิดไพ่เหมือนเช่นเคยนะครับ แอดมินก็ขอให้คำอวยพรแด่ชาวราศีกุมทุกท่านนะครับ ขอให้ชาวราศีกุมทุกท่านจงประสบพบดีพบเจอแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในสิ่งที่ดีๆ ขอให้ชาวราศีกุมจงสำเร็จสมดังปรารถนาในทุกๆประการนะครับ เรามาดูไพ่ใบแรกกันว่าสถานการณ์ในเดือนนี้คุณจะเจออะไรบ้างและมีเรื่องดีๆอะไรบ้างหรือไม่ สถานการณ์ช่วงนี้ขึ้นมา Queen of Wands ไพ่ราชินีถือไม้เท้านะครับนะไพ่ Queen ราชินีนะเรามาเข้าสู่ในเรื่องของการงานในช่วงเดือนกันยายนนี้ของชาวราศีกุมภ์ การงานในเดือนนี้นะครับถือว่าการงานส่วนใหญ่การเจรจาการติดต่อนะครับนะการสื่อสารกับลูกค้านะครับการเดินเดินทางเนี่ยไปติดต่อไปดีลงานไปคุยงานนะครับถือว่าจะประสบความสำเร็จอย่างสูงนะครับนะผู้หลักผู้ใหญ่นะครับนะจะคอยผลักดันคอยสนับสนุนให้ตัวของคุณนะครับนะเจ้าชะตาราศีกุมภ์ในเดือนกันยายนนี้จะมีความสำเร็จไปได้ด้วยสูงการเจรจาการพูดคุยนะครับถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจในเดือนนี้ธุรกิจมีความมีการเจริญก้าวหน้าดีนะครับนะมีการไปดูงานมีการไปดีลงานหรือไปไปขายงานหรือต้องการขยายกิจการเพิ่มเติมในเดือนกันยายนนี้เขาเรียกว่ามันจะเห็นผลตอบแทนมันมันจะเห็นผลได้ดีในเดือนนี้นะครับ ส่วนคนทำมาค้าขายนะครับไม่ว่าจะขายก๋วยเตี๋ยวขายของกินขายเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่เดือนนี้สังเกตดูว่านะครับคุณจะ ผลประกอบการดีผลกำไรการค้ารายได้จะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำในเดือนนี้นะครับนะส่วนคนที่ทำงานในออฟฟิศทำงานบริษัทไม่ว่าจะเป็นบริษัทอะไรก็ดีนะครับเป็นเซลแมนเป็นอะไรก็ดีเหมือนที่แอดมินยกตัวอย่างบ่อยๆเดือนนี้นะครับคุณจะทำยอดได้ตรงตามเป้าหรืออาจจะทะลุเป้าด้วยซ้ำไปและ คุณมีเกณฑ์จะถูกวางตัวให้ ได้เลื่อนตำแหน่งในภายภาคหน้าอันใกล้นี้นะครับนะเพราะถือว่าไพ่ใบนี้เขาเรียกว่าดวงผู้ใหญ่คอยสนับสนุนดวงคุณจะได้ขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนในเร็ววันนับจากนี้นะครับคอยสังเกตตัวเองให้ดีว่าสิ่งที่แอดมินพูดตอนนี้มันมีเค้าลางบ้างหรือไม่ ใบที่สองนะ Two of Cups ไพ่แห่งการเฉลิมฉลองนะไพ่แห่งความสำเร็จในรูปนะครับแอดมินต่อจากเรื่องงานเลยเห็นไหมมันมีการเฉลิมฉลองกันนะครับนะในรูปจะเป็นภาพของชายหญิงเนี่ยกำลังไขว้แก้วสุรานะกำลังดื่มเหมือนมีการเลี้ยงฉลองความสำเร็จในอย่างใดอย่างหนึ่งอันนี้มองในทั้งเรื่องความรักและเรื่องการงานแอดมินขอเน้นเรื่องการงานก่อนแล้วกันนะครับการงานในเดือนนี้นะครับนะทุกสิ่งทุกอย่างถือว่าจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีชีวิตมีความราบรื่นนะจะมีการเปิดจะมีการพูดคุยกันมีการนัดเฉลิมฉลองการงานกันในเดือนนี้นะคุณผ่านงานดีลงานสำเร็จคุยงานสำเร็จหรือคุณขายงานได้หรือคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสมมติข้าราชการทหารตำรวจก็ดีในเดือนนี้สมมติว่ามีเกณฑ์ว่าอันนี้เดือนกันยาใช่ไหมครับอ่ะเดือนหน้าตุลาคม แอดมินสังเกตส่วนใหญ่ตุลาหรือพฤศจิกาเนี่ยนะจะเป็นเดือนที่เขาจะปรับเปลี่ยนตำแหน่งให้ใช่ไหมอาสุตุลาพฤศจิกาเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเลื่อนตำแหน่งนะครับนะจาก ท่านคนนี้จาก ร้อยตำรวจเอก ร้อยตำรวจเอกสามารถสมมุติยกตัวอย่างนะครับนะเดี๋ยวจะได้ขึ้นเป็นพันตำรวจตรีสารวัตรสืบสวนสอบสวนไปประจำสถานีนั้นสถานีนี้ไปเป็นสารวัตรสืบสวนนู่นนี่นั่นหรือ คุณทำงานในบริษัทนะเนี่ยเออคุณก็ทำงานเป็นพนักงานอาวุโสมาหลายปีแล้วนี่ผลงานก็ค่อนข้างโดดเด่นนะครับเดือนนี้การงานก็ถือว่าการเจรจารุ่งสามารถทำกำไรให้กับบริษัทได้มากมายก็เตรียมขึ้นเป็นระดับผู้จัดการเนี่ยมันจะมีการพูดคุยแล้วก็มีการไปเลี้ยงฉลองกันเฉลิมฉลอง ความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานสองความรักนะครับความรักความสัมพันธ์ของคุณและคู่ของคุณ สำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่ในเดือนนี้นะครับก็ถือว่าความรักของคุณนะก็ถือว่ามีความสุขดีตามอัตภาพนะครับนะ แต่ว่าคุณเนี่ยคุณเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยในชาวราศีกุมก็ไม่ได้ปล่อยให้แบบเวลามันจืดจางตะไม่ได้ปล่อยให้ความรักมันจืดจางตะจืดจางตามกาลเวลานะก็มีการพาไปฉลองกันบ้างมีการครบรอบวันนั้นวันนี้ครบรอบกี่ปีที่เราคบกันมาหรือมีแผนในอนาคตว่าเออเรามาแต่งงานกันไหมเราคบมาก็นานนะเรามาสร้างครอบครัวกันเถอะเห็นป่ะเรื่องความสัมพันธ์มันเริ่มก้าวหน้าขึ้นความสัมพันธ์มันเริ่มพัฒนามากขึ้นในเดือนนี้ส่วนคนโสดนะครับที่ยังไม่มีคู่ครองยังไม่มีใครคุณก็มีโอกาสในเดือนกันยายนนี้ที่จะเจอคนถูกใจเข้ามาในชีวิตของคุณในเดือนนี้อีกเช่นเดียวกันนะเขาเรียกว่าคนโสดทั้งคุณผู้หญิงผู้ชายมีเกณฑ์จะเจอคู่ครองหรือมีมีเกณฑ์จะได้พบเจอคนที่ถูกใจที่คุณคุยด้วยรู้จักรู้รู้สึกว่า หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันมันตรงกันอะเคมีมันเข้ากันได้ไปด้วยกันได้ชอบในทางเดียวกันทัศนคติเหมือนกันเป็นคนใกล้เคียงกันอะเขาเรียกเคมีเหมือนกันแล้วมันจะไปกันได้ในเดือนนี้นะ สองใบถือว่าทั้งเรื่องการงานเรื่องความรักในชาวราศีกุมเดือนนี้ถือว่าดีทุกเดือนนะแอดมินประเมินแต่อย่าเพิ่งในดูใบต่อไปก่อนว่ามันจะมีตัวเปลี่ยนไหม <coughs> อ่ะ ใบที่สาม Four of Swords นะครับ ตรงนี้ ไพ่สี่ดาบนะครับแอดมินมองตรงนี้นะถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยถ้าเป็นไพ่ใบแรกถ้ามันออกมาไม่ดีใช่ป่ะไพ่ตัวนี้มันจะเป็นตัวเตือนเลยแต่ไพ่สี่ดาบตรงนี้นะครับนะมันมีทั้ง บอกกล่าวในสองนัยยะคือนัยยะตอนนี้นะครับเดือนนี้นะหลายๆคนน่ะควรจะหาเวลานะครับนะหาเวลาเขาเรียกว่าพักผ่อนกายพักผ่อนใจบ้างนะครับบางคนเนี่ยเหน็ดเหนื่อยกับงานมาเป็นแรมเดือนแรมปีใช่ไหมตัวคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาว่างนะช่วงนี้การงานคุณเออมันเริ่มสำเร็จเป็นรูปเป็นร่างและธุรกิจต่างๆมันเริ่มดีนะครับนะหรือกิจการต่างๆของคนที่มีกิจการมันเริ่มดีเนี่ยคุณควรจะปลีกเวลา ปลีกตัวเองนะครับไปพักผ่อนให้รางวัลกับตัวเองบ้างตรงนี้คือ ไปพักผ่อนไปเที่ยวพาครอบครัวไปสังสรรค์ไปอะไรก็ได้นะ อย่าพยายามอย่าหมกมุ่นกับงานมากอย่าทุ่มเทจนเกินเหตุเกินไปว่าชีวิตนี้ทั้งชีวิตของเราเนี่ยมันคืองานงานงานไม่มีสิ่งใดสำคัญกับงานนะครับนะอย่าทำให้ครอบครัวต้องมีปัญหานะครับหาเวลาพาครอบครัวไปเที่ยวไปพักผ่อนไปอะไรบ้างและยิ่งถ้าคุณหมกมุ่นกับมันโดยไม่แบ่งเวลาไม่อะไรเลยนะตัวคุณนะครับก็มีสิทธิ์ล้มป่วยและไม่สบายได้เหมือนกันตรงนี้นะครับแต่มันเป็นส่วนน้อยหลักๆไพ่ใบนี้เขาบอกว่าให้คุณควรให้เวลาให้รางวัลกับตัวเองหาเวลาไปพักผ่อนไปเที่ยวไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูงหรือพาครอบครัวไปพักผ่อนไปเที่ยวกับคนสำคัญของคุณบ้างให้เวลาของคนรอบตัวคุณให้เขามีความสุขไปพร้อมกับคุณด้วยนะครับตรงนี้ เมื่อกี้สองถ้วยใช่ไหมอ่ะนี่มาสามถ้วยความหมายแทบไม่ต่างกับสองถ้วยนะครับสามถ้วยจะเห็นว่าเป็นภาพของสาวๆเนี่ยกำลังเดินอยู่บนทุ่งลาเวนเดอร์นะแล้วก็ถือถ้วยทั้งทั้งสามใบเลยเหมือนกำลังเต้นฮะกำลังเต้นเต้นระบำกลางทุ่งกลางสวนเห็นไหมการเฉลิมฉลองความสุขช่วงเวลาอันเป็นสิ่งดีๆกำลังเกิดกับชาวราศีกุมในช่วงนี้มันเป็นเวลาแห่งความสุขเวลาแห่งความ happy กับตัวคุณเองกับครอบครัวคุณหาเวลาช่วงนี้ไปพักผ่อนหย่อนใจใช้เวลาให้คุ้มค่านะครับนะหรือถ้าคนยังบางคนยังไม่มีแฟนนะครับก็หาเวลาไปกับเที่ยวกับเพื่อนบ้าง ไปเที่ยวไปทะเลไปลุยอะไรบ้างตามอัธยาศัยของตัวที่คุณชอบนะครับให้เวลาให้รางวัลกับตัวคุณเองนะเริ่มมีการเฉลิมฉลองเดือนนี้แอดมินบอกก็เลยว่าของใครหลายๆคนในชาวราศีกุมนะ ตำแหน่งงานนะครับมันมันกำลังเฟื่องฟูความสำเร็จกำลังมาหน้าที่การงานดีการเงินก็โอเคละมีเงินกินมีเงินใช้มีเงินเก็บในอนาคตจากนี้เป็นต้นไปนะเปิดมาสี่ใบปัญหาหนักๆนะครับที่มันหนักอกหนักใจก็มีเข้ามาบ้างแต่ส่วนใหญ่เนี่ย แอดมินยังถือว่าชาวราศีกุมตัวคุณยังเอายังสามารถแก้ปัญหาเอาปัญหาอยู่ได้ยังอยู่หมัดเลยนะครับนะตอนนี้ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเปิดมาสี่ใบแค่ว่าหนึ่งอย่าให้คุณหมกมุ่นในเรื่องงานมากเกินไปนะครับนะหาเวลาพักผ่อนหาเวลาไปเที่ยวบ้างนะครับให้เวลากับตัวเองให้เวลาครอบครัวนะครับ เนี่ยใบนี้ใบเตือนนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะชาวราศีกุมต้องระมัดระวังนะ อุบัติเหตุใน เดือนกันยายนนะครับ อ่าอันนี้ก็เล่าประสบการณ์นึงนะครับเกิดกับแอดมินเองเลยนะเมื่อเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะแต่ว่าก็หวุดหวิดนะครับก็เกือบโดนรถชนนะขึ้นรถอยู่ก็ บทจังหวะจับพลัดจับผลูที่เราคนเราดวงไม่ดีอุบัติเหตุมันมีใช่ป่ะเฉียวแอดมินไปแค่หนึ่งฝ่ามือแต่ไม่เป็นไรนะคือจังหวะจริงๆที่ว่าเออเราแบบ มีสติแล้วเราเออ ไม่ตื่นตระหนกแล้วเราแบบถอยออกมาได้ทันตรงเนี้ยในเดือนนี้พอไพ่ใบนี้มันขึ้นมารู้สึกเดือนที่แล้วแอดมินไม่แน่ใจว่า ไม่แน่ใจว่าไพ่ The The Tower ขึ้นมาด้วยหรือเปล่านะแต่ละไพ่ใบนี้ขึ้นมามันจะเตือนในเรื่องของอุบัติเหตุนะครับนะระวัดระวังเรื่องราวของอุบัติเหตุนะครับและเรื่องราวของการสูญเสียทรัพย์สูญเสียทรัพย์ยังไงเช่นหนึ่งโดนลักขโมยนะมีคนจ้องไม่จ้องไม่ดีที่จ้องที่จะเอาทรัพย์สินของเราหรืออุบัติเหตุระหว่าง เดินทางหรืออุบัติเหตุระหว่างการไปทำงานในในในช่วงเดือนกันยายนนี้พยายามระมัดระวังไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับแอดมินก็จะพูดกับทุกราศีนะเพื่อเป็นการเหมือน กันไว้เดี่ยวแก้นะครับนะแอดมินอยากให้ชาวราศีกุมที่กำลังฟังอยู่นะครับ ในเดือนนี้ไปตลาดนะครับนะไปหาซื้อสัตว์นะครับที่เขากำลังจะถูกฆ่ามาเป็นอาหารเช่นปลาประเภทไหนก็ได้นะครับนะ ไปซื้อมาตัวสองตัวสามตัวโลสองโลสามโลสิบโลตามกำลังเงินที่ตัวท่านมีไหวนะครับนะปลาก็ได้บางคนปล่อยปูก็มีบางคนปล่อยปลาไหลใช่ป่ะบางคนปล่อยกบก็มีนะมีแชร์ในญาติธรรมแชร์ใน Facebook ก็มีบางคนนี่เออแบบสายพญานาค แอดเพิ่งเห็นอยู่เมื่อผ่านๆอยู่มั้งเห็นเออแชร์ว่า น่าจะเป็นแถวต่างจังหวัดที่ไหนไม่รู้ไปปล่อยงูก็มีแต่ว่างูไม่มีพิษนะเอาไปปล่อยให้เขาคืนสู่ป่าพวกนี้ปล่อยสัตว์ที่กำลังถูกจับไปฆ่านะครับทำได้หมดนะครับนะตรงนี้ มันลดกรรมอุปฆาตกรรมลงไปได้นะครับที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรานะครับนะมันจะลดทอนเช่นว่าเราต้องเจอ รถชนสมมุตินะตรงนี้ถ้ารถมันชนเราเนี่ยเรามีโอกาสบาดเจ็บสาหัส แขนขาหักเข้าเฝือกก็นอนลงนอนอยู่โรงพยาบาลไม่ต่ำกว่า สาม สี่ ห้า เดือนแต่คุณอาจจะแค่ ถลอกปอกเปิกเลือดตกยางออกแต่ไม่ถึงกับบาดเจ็บสาหัสหรือคุณอาจจะแค่บาดเอ่อเลือดตกยางออกถลอกปอกเปิกอาจจะไม่เป็นอะไรเลยก็ได้มันจะลดทอนกรรมจากหนักให้กลายเป็นเบานะครับตรงนี้นะทำตามที่แอดมินบอกนะครับนะตรงนี้ถ้าฟังแอดมินมาหลายคลิปเนี่ยแอดมินจะบอกกล่าวบอกเตือนเกี่ยวกับเรื่องเรื่องของลดกรรมที่มันจะมาตัดรอนกรรมที่ทำให้เราประสบอุบัติเหตุให้เราเจ็บไข้ไม่สบายหรือ ประสบพบเจอเคราะห์อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะไปปล่อยสัตว์ที่กำลังถูกฆ่าซะนะครับนะอย่าไปเอาที่ตาม วัดตามวานะไอ้พวกนี้มันวางยาสัตว์เอาไว้มันปล่อยเสร็จมันก็ไปจับคืนมาไปเอาที่ตลาดสดเนี่ยนะครับนะได้บุญได้กุศลด้วยแอดมินโมทนาสาธุล่วงหน้านะ Page of Pentacle ไพ่เด็กถือเหรียญนะครับการเงินในเดือนนี้แอดมินบอกเลยว่าชาวราศีกุมการเงินส่วนใหญ่นะครับนะขอใช้คำว่าส่วนใหญ่ไม่ได้บอกว่าทั้งหมดแล้วกัน การเงินของชาวราศีกุมค่อนข้างจะมีความคล่องตัวสูงนะครับนะ Page of Pentacle เนี่ยฉะนั้นเรื่องการใช้จ่ายเงินในเดือนนี้ก็ไพ่เด็กนะถือเหรียญเนี่ยก็การใช้จ่ายอะไรก็ระมัดระวังอย่าใช้เงินมือเติบนะครับนะสมมุติว่าคุณมีสิ่งที่อยากจะได้อยู่หลายๆอย่างอ่ะเอาเดือนนี้ซื้อสักอย่างหนึ่งสมมติว่า เอายกตัวอย่างคุณผู้หญิงแล้วกัน มีอยากได้เสื้อผ้าอยากได้รองเท้าใหม่ๆอยากได้กระเป๋าแบรนด์จากยุโรปไปสักใบหนึ่งคุณเลือกสักอย่างหนึ่งนะครับนะเลือกสักอย่างแล้วก็ซื้อสักอย่างให้เป็นของขวัญตัวเอง รองวดหน้ารอรอบหน้าถ้าการเงินเนี่ยมันดีมันได้เงินได้โบนัสได้คอมมิชชั่นหรือธุรกิจหรือว่าการค้าขายมันเริ่มดีอ่ะแล้วมันแล้วเงินมันเหลือจริงๆอ่ะคุณค่อยซื้ออย่างที่สองไปอย่าเพิ่งไปซื้อทีเดียวหมดนะครับนะมันเปลืองซื้อสักอย่างหนึ่งให้เป็นรางวัลกับตัวเองว่าเออเนี่ย ผลจากการที่เราขยันขันแข็งผลจากการที่เราเพียรพยายามนะมันทำให้เรามีรายได้มีตรงนี้ขึ้นมาครั้งหน้าเราจะทำให้มันดีกว่านี้และดียิ่งขึ้นไปนะครับนะระมัดระวังเรื่องการใช้เงินเองอย่าใช้เงินมือเติบอย่าใช้เงินเยอะเขาบอกให้ประหยัดประหยัดด้วย The Emperor นะ ดวงของชาวราศีกุมนะครับคุณไม่ต้องกลัวเลยคุณเป็นคนที่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ถึงตัวคุณนะครับอาจจะมีเรื่องของอุบัติเหตุต้องระมัดระวังนะในเกี่ยวกับเรื่องตกยางออกการไปไหนมาไหนในตัวคุณนะไพ่พระจักรพรรดินี้ผมบอกว่าตัวคุณนะครับนะมีเทพเทวาคอยให้การปกปักรักษามีเทพเทวาคอยให้การคุ้มครองอยู่แอดมินก็เป็นคนชาวราศีกุมนะครับนะเพราะว่าชาวราศีกุมเนี่ยอันนี้ไม่ได้พูดถึงตัวแอดมินพูดโดยรวมนะครับว่าส่วนใหญ่ชาวราศีกุมเนี่ยจะเป็นคนส่วนใหญ่น่าจะสายมูแล้วก็จะเป็นสายพวกปฏิบัติเจริญภาวนาเป็นหลักอยู่แล้วนะบางคนอาจจะปฏิบัติมากจะปฏิบัติน้อยนี่อีกเรื่องหนึ่งของเขาอย่างแอดมินเนี่ยถามว่าปฏิบัติมากไหมก็ต้องบอกตรงๆว่าไม่ได้ปฏิบัติจนเคร่งเกินไปแต่ก็ ทำอยู่อย่างสม่ำเสมอทำเรื่อยๆเท่าไหนไม่ไหวก็นอนแล้วภาวนาก็หลับไปก็มีตรงนี้เขาเรียกว่ามันอยู่ในองค์ภาวนาตลอดเวลานะครับนะคือไม่ขาดจากฌานอะทำไปเรื่อยๆทำไปตรงนี้ แล้วเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราที่เป็นเทพเทวดาที่เคยมีความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเราท่านจะคอยปกปักรักษาคอยผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับนะให้เราแบบ จะตกก็ตกไปถึงที่สุดเนี่ยตรงนี้ถึงว่าจะตกไปถึงบ่อก้นเหวร้อยอาจจะตกไปแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็ค่อยๆไต่ไต่ไต่ขึ้นมาจนมาถึงปากเหวแล้วก็หลุดพ้นออกไปได้นะครับนะ <coughs> Knight of Wands อ่ะอัศวินถือไม้เท้าตรงนี้นะครับแอดมินจะบอกว่าไพ่อัศวินถือไม้เท้านี่ก็ถือว่าเป็นคนหนุ่มที่มีไฟแรงมีความขยันทั้งหนุ่มทั้งสาวนะครับและคนที่มีประสบการณ์ตอนนี้คุณควรจะวาดฝันและมองถึงอนาคตการมองถึงอนาคตระยะไกลเอาไว้ว่าจากนี้ไปเนี่ย แผนการในอนาคตระยะยาวเราควรจะกำหนดทิศทางตัวเองไปในทางใดสมมุติคุณทำงานออฟฟิศทำงานบริษัทอยู่แล้วคุณต้องคิดแต่ว่าเฮ้ยเราจะอยู่แค่งานประจำไปตลอดชีวิตหรือไม่ถ้าเรามีทุนสักก้อนเรามีความรู้ความสามารถเนี่ยที่จะไปที่เราจะไปสามารถต่อยอดธุรกิจต่อยอดเกี่ยวกับการค้าของเราได้เนี่ยเราควรจะวางแผนนะสมมติบางคนทำงานออฟฟิศไปเนี่ยตั้งแต่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าใช่ไหมสมัยจบใหม่ๆจนสี่สิบ สี่สิบห้าตอนนี้เอออายุเริ่มเริ่มเยอะแล้วเว้ยตอนนี้งานก็อยู่ตัวแล้วเงินเก็บเราก็มีมากพอแล้วเราลองออกมาทำอะไร ที่แบบไม่ต้องเป็นลูกจ้างเขาไหมมาทำอะไรที่ว่าเป็นตัวของตัวเราเองแบบเป็นงานอิสระเราเป็นเจ้านายของตัวเราเองเนี่ยพยายามวางแผนนะในอนาคตระยะยาวนะครับนะมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมาในทางที่เจริญขึ้นได้สำหรับชาวราศีกุมภ์นะครับ Two of Pentacles นะมาไพ่เตือนนิดนึงนะครับไพ่สองเหรียญนะการเงินของคุณนะครับระมัดระวังนิดนึงว่าช่วงนี้นะ มัน เรื่องของการกู้หนี้ยืมสินนะไอ้คุณไม่ได้ไปกู้ใครหรอกแต่ว่าคนอื่นที่เขาจะมาขอหยิบขอยืมคุณนะครับนะ แอดมินพูดกับทุกราศีเลยแล้วก็ราศีกุมภ์ก็ต้องบอกเตือนไว้ด้วยว่าอย่าพยายามให้ยืมให้ใครยืมเงินในช่วงนี้นะครับเพราะถ้าคุณยืมเงินไปเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้คืนนะครับนะ มีไม่ถึงเอาไงดีวะสมมติคุณให้เข้าไปเนี่ย สมมติว่าให้ไปแล้วใช่ป่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสที่คุณได้คืนแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะคุณไม่คุณได้คืนยากอ่ะสมมติว่าคุณให้ยืมไปเดือนเดือนกันยาใช่ป่ะคุณทวงปีนี้คุณก็ไม่ได้คืนกว่าจะได้คืนนะกลางปีหน้าเผลอปีสองปีนะนะครับนะฉะนั้นช่วงนี้ต้องใจแข็งนิดนึงอย่าพยายามให้ใครหยิบยืมเงินแล้วก็อย่าไปออกหน้าค้ำประกันใครไป ลงนามเซ็นหรือกู้ กู้เกี่ยวกับสัญญาอะไรให้ใครอย่าทำเด็ดขาดนะครับนะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะพบเจอมรสุมชีวิตพบเจอความเดือดร้อนที่มันจะเข้ามาถึงตัวคุณในเดือนกันยายนห้ามเด็ดขาดนะห้ามให้ใครยืมเงินเว้นแต่ว่าต้องเป็นเพื่อนสนิทคุณจริงๆหรือเป็นคนในครอบครัวที่เขามีปัญหาในอีกเรื่องนึงแต่ถ้าคนภายนอกที่ไม่ได้สนิทกันหรือว่า ไม่สนิทกันมากนะมาขอหยิบขอยืมนะก็เว้นไม่เลยแล้วก็เรื่องของการไปเซ็นเอกสารการ กู้ยืมใครไปใครมาขอให้คุณเอกเซ็นเอกสารไปค้ำอะไรให้ใครอย่าทำเด็ดขาดนะครับนะเพื่อตัวคุณเองนะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะเดือดร้อน สรุป The Hangman นะ Hangman เรามองได้สองนัยยะนะครับจะว่าดีก็ดีจะว่าไม่ดีก็ดีแต่ตรงนี้แอดมินมองว่า ไพ่ของมนุษย์ห้อยหัวนะครับมันมองบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันถึงจุดสิ้นสุดในตัวของมันแต่เนี้ยจากจุดสิ้นสุดเนี่ยมันกำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะครับจากเรื่องร้ายๆที่คุณประสบพบเจอมานะการสูญเสียไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องคนรักเรื่องอะไรเก่าๆนะครับจากตอนนี้เป็นต้นไปมันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากร้ายให้กลับกลายเป็นดีเขาเรียกว่า มันจะมีคำกล่าวโบราณที่ว่าชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนนะสิ่งเลวร้ายของคุณเนี่ยมัน มันหมดเกณฑ์แล้วอ่ะคุณพบเจออะไรจนเจ็บช้ำน้ำใจเจ็บปวดมาหมดแล้วจากนี้ไปเขาเรียกว่ามันเป็นฟ้าวันใหม่สำหรับชาวราศีกุมที่จะที่จะต้องพบเจอสิ่งดีจากนี้ในอนาคตนะครับนะ ขอให้คิดดีพูดดีทำดีอย่าคิดอะไรในแง่ลบรับพลังงานดีๆเข้ามาสู่ในตัวเราในกระแสพลังงานของเรานะครับนะแอดมินก็หวังว่าตัวชาวราศีกุมทุกท่านนะครับจะมีแต่ความสุขในทางด้านการงานการเงินโชคลาภและความรักนะครับ นี่ก็เป็น คำทำนายนะครับตลอดเดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวราศีกุมก่อนจบกันนะครับเหมือนเช่นเคยแอดมินก็กล่าวคำอวยพรนะครับแอดมินขออาราธนาบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับ ได้โปรดดลบันดาลให้ชาวราศีกุมทุกท่านจงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญในชีวิตทั้งหน้าที่การงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมนะครับและพบกันใหม่ในในสัปดาห์และพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ